สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับอ้นเกมมิ่ง วันนี้เราจะมาเล่นเกมเป็นแบบเกมแบบคล้ายๆ RPG เป็นแบบจัดทีม นี่เดี๋ยวผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เดี๋ยวคุณผู้ชมอ่านเองแล้วกัน ผมอ่านไม่ออก เดี๋ยวกดไปเรื่อยๆทุกคน นี่ครับ เป็นแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ แต่ผมอ่านไม่ออกผมกดข้าม เขาจะให้เราสู้ด้วย นี่ครับ นี่ครับ skill อย่างนี้ครับ เกมค่อนข้างสนุก ถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะเขียน ชื่อเกมไว้ใต้คลิปนะครับ คำอธิบายเดี๋ยวผมเขียนให้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม ช่องอ้นเกมมิ่งด้วยนะครับ ตัวละครเราก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย เขาให้ฟันครับ แบบเท่ๆเลย คล้ายๆเกมแบบ แนวต่อสู้นั่นแหละ นี่ฟัน นี่ได้ skill ใหม่แล้วทุกคน โอ้โหอย่างเท่เลยอะ ขอบคุณคนที่ติดตามผมตั้งแต่ตอนแรกด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ40ไลค์ด้วยครับ ฟันมากันเลยครับ ถ้าเกิดผมไม่ได้พูดอะไรเยอะ ผมขอโทษด้วยนะ ผมเป็นคนแบบพูดไม่เก่งตอนเวลาอยู่หน้ากล้อง easy มากเลย โคตรง่ายเลยทุกคน ทำตาม quest เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ได้ 5,000 แล้ว เขาให้เราอัปเกรด skill อันนี้คือให้ดาบแรงขึ้น ส่วนนี้คือ HP อันล่าง ส่วนอันสุดท้าย HP อะไรทุกอย่างเลยแหละนะครับ ฟันเร็วขึ้น เอ้ย ฟันแรงขึ้น เป็น skill ใหม่ทุกคน โอ้ ตอนนี้ผมเดินไปแล้วครับ ฟันมัน รอให้มันมาก่อน ฟัน เอาตัวไหนดีเนาะ อันนี้แล้วกัน อันนี้ แล้วก็กดตรงนี้ครับ บอสน่าจะ55ตรงข้างบนเนี่ย เดี๋ยวผมเขียนป้ายดูครับ เป็นรูปนิ้วชี้ เดี๋ยวผมเขียนให้ดู นี่ เดี๋ยวฟันคอรัน สำหรับคลิปหน้า คนอยากให้ผมทำอะไร เขียนในคำอธิบายได้เลยว่า อยากให้ผมทำอะไร เดี๋ยวผมจะทำตามที่ผู้ชมบอก ที่ผู้ชมอยากดู นี่เราก็จะสู้กัน สู้กัน รอ มาแล้ว มาแล้วทุกคน ถ้าเกิดเรายิ่งชนะด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะทำให้เราแบบสู้ยากขึ้น มันโหดขึ้น เดี๋ยวผมอัปเกรดกัน อันนี้สักอันหนึ่งนะ ให้มันแรงขึ้นทุกคน เลเวล2ครับทุกคน นี่เขาน่าจะให้เรา skill ดาบให้มันแรงขึ้น เกมนี้โหลดได้แค่ Play Store และ Android ส่วนในคอมหรือ iPhone ผมไม่รู้ เดี๋ยวผมเขียนชื่อใต้ล่างคลิปนะครับ ด่านที่11แล้ว ด่านที่10ไม่รู้ น่าจะที่10แหละทุกคน โอ้ skill ใหม่ทุกคน โอ้ อย่างเท่เลยทุกคน โจมตีให้เราด้วยทุกคน ฟันไฟ ส่วนคนที่เขียนในคอมเมนต์ในวิดีโอต่างๆของผมอ่ะ ผมขอบคุณมากเลย ที่เขียนในคอมเมนต์อ่ะ ตรงนี้ครับ ได้ธนูมา แต่ผมเป็นแบบคนที่ไม่ชอบเล่นธนู มันทำให้ผมไม่เท่ รู้สึกว่าดาบเท่กว่า ใช่ป่ะทุกคน ถ้าเกิดใครเป็นแบบผมบ้าง เขียนในคอมเมนต์เลยว่า ถ้าใครชอบดาบ เขียนเป็นเลข1 ใครชอบธนูเขียนเป็นเลข2 แต่ส่วนมากผมชอบดาบอะผมลองธนูก่อนนานๆที ผมไม่เคยเล่นแบบ เกมอะไรสักเกมหนึ่งที่ใช้ธนู อุ้ยธนูก็เก่งเหมือนกันนี่ แต่ผมชอบดาบอะเอาสลับไม่ได้ เขาบอกอะไรสักอย่างแหละ เนี่ยสลับได้แล้วคน เอาเดินได้ด้วยนะ อันนี้เดินได้ไม่บอกโอ้โหตั้งนาน เกมนี้เขาบอกว่าฟรีนะครับฟรี เกมนี้ฟรีครับ แต่ไม่รู้ว่าในคอมเล่นได้หรือเปล่า ผมเล่นในมือถือ เกมนี้ก็สนุกอยู่ถ้าเกิดอยากเล่นแบบข้ามเวลานะครับ มันทำให้ผมแบบ เวลาเบื่อๆก็เล่นเพื่อข้ามเวลา สำหรับคนที่เหงาก็เล่นเกมนี้ได้ แบบอยู่คนเดียวได้แบบสนุกดี เวลาอยู่คนเดียวเล่นเกมเนี่ยมันแบบสนุกหน่อย เล่นเพลินดีข้ามเวลา อัปเกรดสิ่งของอัปเกรดได้ทุกอย่าง โอ้อัปเกรดทุกคน level up ศัตรูยิ่งโหดขึ้นนั่นแหละทุกคน นี่ ศัตรูยิ่งโหดขึ้นแต่ผมอัปเกรดก่อน เนี่ยถ้าเกิดทุกคนอยากสลับ skill เดี๋ยวผมจะเป็นรูปนิ้วชี้ให้ ตอนนี้ผมมีดาบกับธนู นี่ธนู เดี๋ยวผมลองใช้ธนูก่อน ธนูก็เทพดี แต่ผมไม่ค่อยชอบแบบธนู ผมชอบใช้ดาบ มันทำให้ผมดูเท่ เอาเดี๋ยวรอ skill นี่ก่อน ทำให้ดูรู้สึกว่าเท่ดีเวลาสลับ skill เอ๊ะเวลาแบบใช้ดาบอะ ก็ จบไปแล้วครับกับสำหรับเกมนี้สำหรับใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ เดี๋ยวผม จะ เขียนลิงก์ใต้ล่าง และสำหรับใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ เดี๋ยวพิมพ์คำว่า EP 2 เดี๋ยวผมจะ ทำให้อย่างเร็วเลย เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ทุกคนเลย แล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องอ้นเกมมิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ยอย่าลืมเจ็บไปเอา เจ็บบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย